ครับผมก็มาทักทายกันในดงในป่าคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ เข้าป่ามาหาขุดมันนี่คือเก่าพี่น้อง มาแต่ทงแต่ทามาแต่ยามเบ็ดปลาทาโค้งพี่น้องมื้อเช้า พยายามเบ็ดทาโค้งมาก็บ่ได้พี่น้องได้แต่ยามคืนครับมา ก็มาเบิ่ง ไอ้มันหลุมนี้พี่น้องก็ขุดฮอดแล้วพี่น้อง ก็มาเบิ่งความเลิกของมันพี่น้องตั้งแต่ขุดมานี่ บ่เคยเห็นขุดได้เลิก ที่สุด เลยพี่น้องนี่การขุดมันนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งความเลิกของมันพี่น้อง เสียมนี่หายไปในพริบตา เห็นบ่พี่น้อง จะเบิ่งความเลิกของมัน พูดเสียมนี่หายไปเลย กลับมาเบิ่ง เบิ่งหัวมันน้ำกันพี่น้องว่ามันจะได้ ยาวส่ำใดใหญ่ส่ำใดเบิ่งน้ำกันครับ โอ้อย่าหักเด้อ อ่ะสวยเพิ่นเบิ่งนี่มันยัง ขุดได้สุดขุดได้เลิกปานนี่ โอ้ ขุดกับขุดมาพอดินเหนียวพี่น้องเอ้ย ดีแต่เนี่ย ดีแน่แต่บ่ถือไอ้ หักหักใหม่ใหญ่พี่น้องถือหักใหม่หน่อยครับ เอาเบิ่งสมเพิ่นเลิกบ่ ในยาวในใหญ่ส่ำใด โอ้ยพี่น้อง นี่โซ่นี่พี่น้อง ความเลิก เลิกเมตรกว่าพี่น้อง แต่เสียมนี่ก็สิประมาณเมตร ไอ้ หลุมนี่ประมาณยี่ร้อยเมตรยี่พี่น้อง นี่นะครับ ขุดได้แล้วก็สิประมาณ แขนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง มันมันประมาณแขนหนึ่ง มันก็สิประมาณห้าสิบเซนนี่แหละพี่น้องครับความยาวนี่เป็นมันเก่าพี่น้องนี่ก็คือมันใหม่ อะ ก็บ่คุ้มค่าปานใดพี่น้องก็ยังดีมันได้สุดอยู่ครับ โอ้ก็สิขุดฮอดพี่น้องเอ้ย เดินปวดโพอีพ่ออีแม่เอ้ยความเลิกเพิ่น มาบาดความเลิกกันให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเสียบนี่หายไปในพริบตาโดด เห็นบ่พี่น้องเลิกบ่เลิก เมตรกว่า แต่ขุดแต่เคยขุดมาแต่เกิดมาไปพี่น้อง แต่เกิดมาว่าแต่เคยขุดมันได้เลิกปานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผมบ่เคย เคยเห็นเจ้าของขุดมันได้เลิกปานเบิดหลายก็ แขนไปพี่น้องแขนหนึ่ง ความเลิกหรือบ่ก็ศอกหนึ่ง อันนี้เสียมเป็นว่าพี่น้อง หายไปในพริบตา <laughs> ความเลิกอะ ก็หาอีกพี่น้องฝนก็มาอีกแล้วครับ พ่อซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องไปรอหาอีกก่อนครับกับบ่ทันได้กลับง่ายดอกพี่น้อง ก็ว่า พุ่นนะพี่น้องบ่ายสองบ่ายสามพุ่นนะครับจึงสิกลับเพราะว่าตอนนี้ก็หัวแต่เที่ยงขุดมันได้วันหลายกับหัวแต่เขามาป่ามาได้ชั่วโมงหนึ่งอะเดี๋ยวพอกันใหม่พี่น้อง กะถ้าเบิ่งผลงานนำกันตอนออกไปพุ่นนะพี่น้องว่าจะได้หลายส่ำใดไป ขุดกันต่อครับ